ริเวอร์แควนะครับ ริเวอร์แควเบลลิง สวนน้ำนะครับ ที่นี่นะครับผมเป็นโรงแรม มีสวนน้ำมีการตกแต่ง สไตล์เกาหลีนะครับ นี่ครับมีธงเกาหลีใต้เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มี <laughs> ตรงนี้ก็ นะครับผมนี่ครับ เป็น แนวเกาหลี นิดหน่อย นะครับผม นี่ครับผมคอเรีย เกาหลีนะครับผม เข้าไปได้นะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับเป็นกินเลี้ยงพ่อนะครับผม กินเลี้ยงที่ทำงานพ่อนะครับพ่อผมเป็นทหาร อย่างที่บอกครับ
ไงเพื่อน แล้วไปอ๋อไปเที่ยวอยู่
เออเฮ้ยไม่เที่ยวเราก็อยู่เนี้ย
เออฮะ
ไอเมาอ่ะ
อันนี้โอ้โหโตแล้วเนี่ยดูดิเห็นแต่ในเฟซโตแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่มาบอกติด สวัสดีป้ากัน
ป้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีสวัสดีอาเล็กยัง
อันไหนของคุณ
สวัสดีอาเล็กครับ
อันไหนของใครเนี่ย
สวัสดีอาเล็กอันนี้พ่อโน้ตอันนี้พ่ออะไรครับ
ตาได้เลยเฮ้ยไม่เข้าตรงนี้แล้ว มึงกล้าเลี้ยวเหรอ
พื้นที่จะเต็มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ขี้อัดไปไหนเนี่ย
ไปเดินเขารู้สึกจะได้โต๊ะริมๆนู้นละมั้ง
ขอไปถ่ายที่เสาโทโรอิกัน
ไหน so near
ไปนั่งโต๊ะก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวไม่มีโต๊ะนั่ง
มาเข้างานก่อน
เอาไม่ไปเลยอายนะเฮ้ยเข้าคนเดียว
นี่ป่านี่ไปไหม ฮะ นี่ป่านี่ไปไหม
แค่นี้แหละครับเดี๋ยวพื้นที่เต็ม